ค่ะ เราอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ
วันนี้เข้มมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพิ่มช็อต
ค่ะเพิ่มช็อต เข้มอ่ะ
อืม อู้
ทำไมคะ พรุ่งนี้ถึงจะได้นอนนะคะเธออะ
โอ้ โอ้ สุดยอดค่ะ สุด โอเค ค่ะ อุ้ย สิเว้าค่ะก็บ่เกรงใจหนวดเลยเนาะ <laughs> ค่ะ เราอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ เนาะ <laughs> เว้าค่ะก็บ่เกรงใจหนวด
ไปโหลดบอกไปโหลด
วันนี้เข้มมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพิ่มช็อต
ค่ะเพิ่มช็อต เพิ่มช็อตเพิ่มช็อต
โอ้
เป็นจังไดคะ เข้มจริงๆนะคะถ้าเข้มอ่ะ
อืม อู้
ทำไมคะ พรุ่งนี้ถึงจะได้นอนนะคะเธออะ
โอ้
ไม่เคยกินอ่ะ
สุดยอดค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
เข้มมากค่ะ
อืม อะ
เดี๋ยวสั่ง มันสี่สิบบาทอ่ะ
อืม
แบรนด์ใหม่ไหมเนี่ย
แม่น
ยังค่อยว่ากัน หรือว่ามือแรกยังมาหาเขาจะไปไสอ่ะเขาจะไปค่ายอ่ะ ไปไปบายบายนะ
ไปไสเนี่ย
เขาจะไปจวนชวนผู้ว่าไหมเหรอ
อ๋อ
อืม
สำหรับใครที่อยากจะเติมความฟินและความอร่อยให้กับตัวเองนะจ๊ะ แวะมาที่ร้านกาแฟสารินได้เลยจ้า รับประกันความฟินระดับ ห้า ดาวเลยจ้า พิกัดร้านอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีจ้า
อ้าว ไม่ได้ไปไหนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
จ้า นี่ก็เป็นวันพักผ่อนสบายๆของเบเบ้นะจ๊ะที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้จ้า หากใครมีเรื่องราวดีๆ สามารถนำมาแชร์กับเบเบ้ได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้เบเบ้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า กดติดตาม